นี่ไงแชมเปี้ยนลีกโครมเนี่ยกว่าจะแย่ง allocation ได้มาแม่งกูต้องซื้อ tier one มาตั้งสิบแปดกล่องเนี่ยฮะ เมืองไทยใครจะเปิดว่า tier one เก้าถูกไหมล่ะใครจะเปิดว่า tier one เนี่ยใครสนใจ tier one มาได้ตั้งสิบแปดกล่องวิลล่าต่างไบรตันพี่ตีเยอรมันลีเบอร์ลี่เอเนสโตมีพาเลสกับเอเวอร์ตันวิริยะฟูแฮมอิมโพรไวเซอร์ซีลีทีละชาทีละ ทีอะทีละชตะนิวคาสเซิลกิษณพงษ์เชฟฟิลด์ศิริสะอ๋อบิ๊กซาแฮมตันสุภษาเวสต์บรอมนัดเวสต์แฮมเนตซาก้าเติ้ลโอบาดิกเซนพี่ลงกดตุนฟรามินีพี่บุญเบอร์แคมป์ป่องบุญยวิสมิธโรนพงษ์เทียนี่กฤษณพงษ์เอียนไรท์คอมโบศิริศักดิ์ เออบิ๊กอาร์เซนอลอาร์เตอร์ไม่อ่านแล้วมันอ่านอะไรเลยมันก็เป็นเติ้ลทุกทีเลยสุภกิจพูซิชนัดไคฮาเบิร์ตคอมโบบอลเดโก้คอมโบนัทโรโซบอลเบนชิเวล ไม่ใช่สุภกฤษนะเดียวอย่าผิดนะนี่สุภกิจเขาเมาส์กับเวอร์เนอร์เดี๋ยวไม่เดียวมันจะมาผมได้เลยพี่ อ่า เชลซีอาร์เตอร์บอลเลสเตอร์เนี่ยบูม ลิเวอร์พูลเนี่ยข้าพเจ้าถือเคอร์ติสโจน นัฐกรเบเกอร์เจอหลาดเทรนต์แวนไดซาลามาเน่นะอ่าเฮนเดอร์สันธนการเบอร์คอนเจอร์เมนีเนโกวิลเลียมกับอลิสันข้าพเจ้าถือโอกิมันโนคูตินโญ่จากไหนวะนั่นแหละนัฐกรเบเกอร์ลิเวอร์พูลอาร์เตอร์สุภกฤษโฟเรนเซอร์ลิงทีรัชทีรัชตะซิลวาซุบาสะ เค ดี บี กับกาเซียชัยนรงค์นี้ไม่ใช่ชัยนรงค์โนนะ anyway ชัยนรงค์นี้แมนซิตี้อาร์เตอร์มันออโต้คอเรคเติ้งเบคแฮมตังโด บูโน่เบสพิเอิร์ธกรีนวูด รัตภพรูนี่คอมโบเบสมีแบรนดอนวิลเลียมกับบีนแรชฟอร์ดเจมพานุหนึ่งเทเลสเอฟราพี่บอมวานบิสพี่ตีแกรี่เดวิลพี่เอิร์ธลุคชอนานี่ยูฮองแฮสแมนยูอาร์เตอร์ส พี่ตีมีซันเน็ตมีเคนกับเบลแบงค์มีสเปอร์อาร์เตอร์สเตันมีเปโดรเนโต แบงค์ทีมีอาดามาทอเร่พันเพชรมีราอูฮิเมเนสปอบีมีโพเดนส์บูฟอาร์เตอร์สแม่ลืมไปได้ไงโหน
ใช่วันนี้มีคนหาย อากิระหายพี่ในเบรกเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
อากิระ
นครสุพัชชา ทำไมชื่อมันหายไปไม่รู้อ่ะ นครสุพัชชา เอ เค เอ โน เฮ้ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะมันไม่ใช่ราคาเนี้ยเก้าร้อยมั้งผมไม่ผิดมันไม่ใช่นี้นะมันเก้าร้อยมั้ง anyway หนงน่าจำได้ทำไมมันไม่มาไม่รู้ว่าเนี้ยเป็นอันเดียวที่ไม่มามั้ง I don't know why ดูดิกว่าจะตาม tracking มาถึงวันนี้หมดอีกแล้วกูจะไปหาอินเทคที่ไหนวะเนี่ย กูต้องไปง้อซัพพลายเออร์อีกแล้ววะ
พี่วิ่งล้อทีห้าเคสไปเลยพี่
มันไม่ขาย ยังมี limit ในการสั่ง มันจะบังคับกูซื้ออย่างอื่นไงมันบังคับกูซื้อ tier one อีกมันเปิด tier one ไม่เลยอ่ะมันก็ไม่เปิด tier one เนี่ยอย่างกาก tier one เนี่ย
ที่วันคืออะไร
บุนเดสลีกา tier one พี่เพื่อผมจะได้แชมเปี้ยนลีก
เวสดี
chrome สี่เคสผมต้องซื้อ tier one สิบแปดกล่องอะครับ เคสครึ่งอะ ไม่ต้องให้ผมสองเคสอะพี่ แชมเปี้ยนลีก chrome อะ พี่ดูดิ
มันกล่องอะไรพี่เทวัน
พี่ก็ขายต่อฝรั่งอยู่ฝรั่ง
ใช่ tier one จำไม่ได้ว่ะ
ขายไม่ออกเลย มันเป็นใครก็ไม่รู้พี่ ไม่มีวิลลิงแฮมอยู่ตัวเดียวหรือเปล่า
เคส เอ็น ที เคสสามสี่แสนนะครับถ้าจำไม่ผิด
เอาป่ะสักครั้งว่าเคสที
อ่ะอยากรู้ดูอะไรนี่ เอ็น ที ป่ะ มีซัพพลายเออร์เจ้าในฮ่องกงพยายามจะขายข้าพเจ้าอยู่ด้วยป่ะ
คืออะไร
แต่ชนะที่มันมี on card เมสซี่ on card ในที่เอ็นทีอ่ะมันแล้วจริง
เก้าสาม
National Guard
National Treasure อ่ะ
อ๋ออ๋อที่ไมมาลาน่านะออนการ
ใช่ครับนั่นแหละ
ของเก่าใช่ไหม
เอาไหมล่ะ
ของเก่า
อ๋อ
เอาปะล่ะ
ยังไม่รวมส่งยังไม่รวมภาษี
คือว่า
เบ็ดเสร็จก็ประมาณสี่แสนกว่าครับสามแสนเจ็ดนี่คือราคาหน้าข้างหน้าเลยครับ
สามแสนเจ็ด
เอาป่ะ ยังไม่รวม
ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ยังไม่รวมภาษีไม่รวมค่าส่งครับ
มันเปิดมันไหมฮะในทีวีผมมาไม่ทัน
มันพี่มันมันจริงๆ เอ็น ที อ่ะผมชอบมากเลย
เปิดเรียงกล่องเลยพี่บนสุดบาร์ล่างสุดซีฮิตโอเคเปิดเรียงกล่องบนสุดเลยนะ นัดบอยเปิดบนสุดเลย ต้นถืออะไรวะเนี่ย
สามแสนเจ็ดเลย เอ็น ที จากสมัยก่อนเกมแล้วไม่ถึงแสนเลยนะ
ผมบ้าไปในโตนะ
สุดท้ายที่เต้นเล่นได้เมสซี่ที่ส่งเกรดนะครับเคสนั้นเบรกกันที่ไทยรู้สึกมูลค่าตกประมาณเจ็ดหมื่นมั้งครับพี่
สี่แสนเคสจะเจ็ดหมื่นตอนนี้เป็นสี่แสนสามอ่ะ
ใช่ครับ
ส่งส่งค่าส่งมาเท่าไหร่พี่
มันก็เชื่อมันเชื่อเคสมันเล็กนิดเดียวเองครับ
ถ้าพี่ซื้อเคสมาไม่เบรกเลยแล้วเก็บไว้สามปีมูลค่าก็จะ
ห้าสิบหกสิบดอล พี่ดอนรัสดอนลัสเคสสุดท้ายผมง้อยทุกคนเล่นกราบแจกอิมิเนนต์ดอนลัสตอนนั้นตกค่าเฉลี่ยกล่องละเก้าสิบกว่าดอลที่ไทยนะ full case ตอนนี้ดอนลัสกล่องละเกือบพันดอลนะพี่ถ้าผมเก็บไว้แทนที่จะเบรกที่ไทยขาดทุนแจกเอมิเนนต์ไปสองใบแจกเบรกเครดิต
เออเมื่อก่อนพี่แจกอีเวนต์เลยนะเว้ย
เพื่อให้คนเล่นดอนลัสอะพี่ตอนนี้แม่งไปกล่องละพันดอลแล้ว
แจกอีเวนต์ได้ด้วยอ่ะ
ใจมาก
แจกนานเลยนะเว้ย
เรียว เรียวเรียวเอา เอ็น ที มาเกือบสี่สี่แสนกว่าได้ลงภาษีแล้วเปิดมาบล็อกฮิตแม่งเป็นนาธานเรดมอนด์อ่ะต่อให้ on card แล้วเรียวทำไงวะ แม่งขายได้ประมาณแบบห้าร้อยบาทอะเดียว
ถ้าเกิดเล่นอันนี้ถือคิดเคสละสี่แสนสามนะอาเจนเท่าไหร่อาเจนถ้าเล่นเบรกแสนหนึ่งเนี่ย
ไม่มีทางเพราะอังกฤษมึงจะให้ขายอังกฤษเท่าไหร่วะฮิตเยอะแบบ
อังกฤษก็ต้องสี่หมื่นนะพี่
สี่หมื่นแล้วมึงได้แบบเรดมอน
อ้าวอย่างไร
ลิงการ์ด
ดูโอไงทิปเปิลไง
หายาก ยาก
ยาก เฮ้ย limit เขา loader มา
โปรตุเกสแสนหนึ่งอาเจนแสนหนึ่งอ่ะเอา
limit เขาโหลดนะฮะสเปอร์อาร์เตอร์นะเดลี่อาลีเนี่ยแบงค์ทีป่ะ
เติมเลยดูเมสซี่ on card โด on card นะ เปเล่อีก
ความเสี่ยงคือ redemption มันจะให้ไหมอ่ะ ใครจะกล้าวัดอ่ะถูกไหมล่ะฮะตอนนี้มีปัญหากันอยู่เนี่ย redemption เนี่ย
เอ็นทีอยู่มีเคท็อปสิบเมื่อไหร่จะได้ครับพี่ไม่รู้
เออข้าพเจ้าก็มีเคน unparallel เลยอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะได้อ่ะถ้าหน้าตอนบ่ายนะ
เออถ้าอย่างเงี้ยอูโน่อูโน่อะไรเงี้ยจะมา
ไม่แต่การใหม่มันมาพี่รุ่นรุ่นหลังๆที่มีปัญหา
อ๋อ แต่อิมเพคหนึ่งก็มาหมดแล้วถูกไหม
อิมแม็กอิมเพคหนึ่ง
เหลือตัวสองตัวที่ยังไม่ออกนะพี่
นี่
ใครถือเสาเนี่ย
เห็นปะ
ก็ผมครับนี่ไง
ง่าย
ทับสามสิบห้า โรเมลู เห็นไหม
นะถือทีมง่าย
บอกแล้วถืออย่างเงี้ยมันฮิต
เช้าไม่มาเยอะ
นัทบอกทำไมไม่บาร์เนี่ยเคที่ชัวร์ กล่องเนี่ยน่าจะเคทิต
นะพี่
ก็มันไม่มีบาร์ในวังมันเป็น เดี๋ยวดูดูผ้าก็รู้ ถ้าผ้าใบเดียวก็กล่องเคซิตอ่ะเพราะน้ำมันบอกไม่สลับนี่ ลูคัสดิงทับเจ็ดสิบห้า ลูคัสดิงนะครับทุกท่านเอเวอร์ตัน เออร์เนสโต
สามร้อยห้าสิบ
ทับสามห้าเลยนะ
โอ้โหใครวะเนี่ยโรเบโอเลเออูเนี่ย
อ่า
โอ้โห เฮ้ยเห็นลูก เนโต้เปล่า
ทับสี่สิบเก้า อันนี้เหมือนจะกล่องเคสฮิตเลยว่ะทุกคน
เบอร์รี่
เจอร์เมนลีเบอร์รี่เอาโชว์เคสฮิตเลยไหม
โชว์เลยพี่โชว์เลย
คนถือตัวใหญ่จะได้เกิดหรือดับไปเลยฮะ
ครับไม่เกิดกระดับเลย
เจอร์เมนลีเบอร์รี่
ไม่ลง
ไม่ใช่แล้ว
match worn
เนโต้ว้าวเนโต้
น่ารำคาญจริงเลย
นี
เปโด่รเนโต้ทับเก้าสิบเก้า
โอ้ยถือตัวเล็กๆเนี่ยได้แล้ว
เปโดรเนโต้ทับเก้าสิบเก้าสีโชคป่ะ
ใช่แล้วครับ
เนี่ยกล่องเคสฮิตแต่ยังไม่เห็นสีนั่งจริงไม่มีใครได้เห็นสีเลย
ทับสิบไหนก็ไม่ได้
อ้าวอ้าวเหมือนจะเห็นสีแล้วด้วย
เลสเตอร์โอ
โอ้ย
้ย
ห้าทับห้าว่ะ triple มีถึงเก้าสิบเก้าแต่ได้ห้าแต่ว่าหนูแท้นะแต่ว่ามันห้าทับห้า
เดินนครป่ะ
มันเป็นออเตอร์ดิ
บูมที่
ใช่
อันนั้นก็อันนั้นอันนั้นก็มีสี่ใบแล้วพี่โหน่งก็มีสี่ใบแล้วอะแต่ไม่รู้ทับห้าเขามียังนะ
เลสเตอร์ทั้งทีมไง
อุ้ยโหดจริงครับห้า
แต่นี้ห้าทับห้า อันนี้ Emerald Parallel
ไม่สวยเงียบเงียบไปเลย
เงียบเลย
เดี๋ยวเกมนี้จะจะดุส่ง
สีอะไรพี่เคดีอะไร
ห้าทับห้า
นะสีอะไรพี่เห็นสีเคดีป่ะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
สีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูรู้เอง
จริงเดี๋ยวรู้เอง
โอ้โหแต่ผมไม่มีลุ้นอยู่แล้วไง
ไม่บอก
เออ
ไม่บอก
มีหนึ่งทับห้ากับสองทับห้าอ้าวนี่ไงก็มาอยู่ไทยถ้าก็อยู่ไทยสามใบนะเนี่ยทำเป็นเล่นโหมีหนึ่งทับห้าหรอบัวห้าทับห้าไปให้เอาให้ครบเลยดิเมืองไทยอ่ะ ไหนไหนไหนแล้ววะ โอ้โหมุมอันนี้แม่ง โอ้ my god ขอโทษแทนคนที่ มีเบอร์ลี่นะข้าพเจ้าไม่ได้ทำนะดูดิ อันนี้คือ หนักอะ เห็นป่ะ
นี่ก็โดนกระแทกใช่ไหมโดนกระแทกในซองใช่เหรอ
ใช่
ไม่หรือว่าก่อนก่อนใส่ซอง
นิกโพปโอ้โหมุมมุมแม่งอันนี้แม่งหนัก อันนี้แอบ จะบอกว่า damage เบาๆก็ไม่ค่อยเบานะ
แต่มันใช่เกมที่เดี๋ยวพี่ผมไม่รู้เลย
ใช่นี่กล่องนี้เคสที่
เหรอ เอาผ้าใบเดียวเนี่ยเหรอ
ถ้าเดี่ยวแล้วก็เป็นนั่นไงสเลด
ผมยังไม่ถึง การการเกมยังไม่ถึงอาจารย์
แล้วมันที่เป็นวูฟด้วยไงก็เคสฮิต
เคสฮิตพี่ชัวร์
สีแดงเนี่ย รูนี่มาเปล่า สงสัยสงสัยถ้าจะดี
อืมโอ้ยอืม
อือหือ อือหือเลย
โอ้โห ใครนะ อ๋อส่งหลังฮะ
ธนสรปะ
ธนสร
ที่ที่ใครใครบอกว่าได้ได้จัดได้ฮะ
แย่งไอ้แบงค์ไปแป๊บเดียวก่อนที่เราคุยว่าทำไมไม่มีใครเอาเคน ทวนทวนนะนะคนนั้นบอกให้เปิดเลย กล่องนี้
ถือว่าโชคดีอาจารย์ที่ไม่ลง
ทุกคนเต้น เต้นมันยอมเลยคุณได้ถือที่ถือเคสนี้เลยครับเต้นเลยบอกว่าแม่งโคตรโชคดีที่มันไม่ได้ลง ดูดิมันบอกสมหน้าด้วยทุกคน
บุริสิตเนี่ย
ดูนิสัยคนดิ มันบอกสมหน้าครับ
แล้วความสุขของอาจารย์เติ้ลคือเห็นคนอื่นไม่ฮิตอย่างเงี้ยนะ
ใช่แล้วครับ
แล้วเห็นตัวเองฮิต
ใช่แล้วครับ
ก็คือตัวฝันดี
ใช่ครับ ยิ่งเนี่ยแต่ละคนนะเลียวพิษต่างไอเตอร์ครับไอเตอร์ขอโทษครับเตอร์ครับ
เติ้ง
สองคนเนี้ยไม่ได้แล้ว
เติ้งถือเบคแฮมคู่ด้วยอ่ะสงสารเติ้งเลย
สงสารเตอร์แล้วกันสงสารคนเดียว
แบงค์กัดฟันบอกว่ายินดีด้วยครับ โดนแย่งประมาณห้าวิก่อนเพราะแบงค์ดันจะรอเซลไงครับถ้าแบงค์ถ้าแบงค์ถ้าแบงค์ไม่คิดจะ save สี่ร้อยบาทแบงค์ก็คงได้เคสซิปแล้วล่ะครับแบงค์ แบงค์กล่าวไม่มีใครเอาเคแล้วจะรอ discount ครับ มันเป็นความผิดพลาดที่เสียน้อยเสียยากอะครับ แบงค์ก็เลยได้แต่ยินดีด้วยครับ
ชีวิตเกิดเรื่องจริงนะคือบอกว่าอันไหนลงลงผิดลงถูกออกสลับไปสลับมา
พี่แม่งจะไม่มีลิเวอร์พูลเลยจริงวะรีบงรีดี คือ
โหดร้าย
ไม่โหดร้ายกันเลยเหรอ อาร์เซนอลอาร์เตอร์วะเนี่ยลาคาเซตป่ะหรือ
ใช่นะครับ
อ่ะเมื่อกี้คนบอกอย่าเล่นเลยออกยากเป็นไงต่างนี้
ไม่เชื่อหลงจูได้ดีแล้ว เชื่อหลงจูแม่งมันบอกอย่าเอานอนเลย
เนาะ
สี่สิบเอ็ดทับห้าสิบเจ็ด
คุ้มแล้วอ่ะโอ้โหได้หลักกับแฟชั่นเลย
เห็นป่ะแบงค์มันรอรถ ทับยี่สิบห้า ฟูลแฮม มิตรวิช แบงค์มันร้อนรถ แม่งเอ้ยเกิดแค่สี่ร้อยบาท
ไม่ผมลังเลอยู่
เบรกการ์ดโมเมนโต
ผมที่จะเราเกณฑ์เหรอ เออ
ฟูลแฮมคือวิริยะ
เกณฑ์ไม่เล่นอยู่แล้ว
ทับเจ็ดสิบห้าเลียมคูเปอร์ลีดส์ อิมโพรไวเซอร์ รับเข้ากลุ่มหน่อยครับเหรอส่งมาอีกแล้วเหรอโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวคืนนี้ไปดูให้ครับ เดี๋ยวดูให้ครับ เลียมคูเปอร์ อายุจะสามสิบแล้วทำไมมีโลโก้อาร์ซีไม่รู้
ก็นี่ขับขับพิกตอรี่มีโลโก้อาร์ซี
ไม่มี redemption อีกแล้วว่ะอะไรวะเนี่ย อ่ะแบงค์เอาไปปลอบใจ ลาเมล่า such a fine fella นะลาเมล่าใช่ป่ะสเปอร์อาร์เตอร์แบงค์นี่
ใช่พี่โซลาร์เตอร์
เก้าสิบเก้า Player Worn นะโหโคตร sad เลยอ่ะ เก้าสิบเก้าผ้าไม่สวยยัง Player Worn อีก
ของของแมนยูเงียบ
พี่บุญก็ด่าแน่นอนเพราะเมื่อกี้พี่บุญถือแล้วไม่ออก อ๋อ
โอ้โห
ผ้าสมิธโร
คุณป๋อง
นึกว่านึกว่าลายเซ็น คุณป๋องได้ไป ทับเก้าสิบเก้า
ผ้าคุ้ง
อ๋อลืมไปมันสองมันผ้าสองเออกล่องนี้ต้องผ้าสองใบ
ไม่ทันเขา
ทำไมไม่มีดีๆอีกแล้ววะ
แมนยูแล้วพี่แมนยู
แม่งชีวิตมันเศร้าจริงๆเลยอะ
ผ้า
โอ้โห เบสเบสบูรู
ยังมันไม่ทัน
เบสเบสบูรู
หืม
ผมต้องแม็กให้เบสใช่ไหมเนี่ย
หืม
แม็กให้ก็ได้ อีเบส มั่นคงตลอดเวลาเรื่องการ take sport product ที่เล่น สวยเนาะรุ่นพวกเนี้ย
สวยสวย แต่เขามีบูโน่มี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 
ถ้าเกิดเป็นบูโน่นี่สวยเลยจริงๆเนี่ยบิ๊กบูโน่เนี่ยมีเบบิ๊กอยู่
เขาได้บูโน่แล้วนะ
ใช่
แบบนี้เลย
อ๋อ ใช่ใช่
โคตรสวยเลยบิ๊กสิบแปด
ค่ะสิบแปดด้วยต้องน่าจะสวย
แบบบูโน่เกิดที่เจ๋งอะไปเนี่ย
อืมจริงนะ
เบสเบสบูรู แต่เรา
โอบาก็มีนะ
เราว่าเราคงไม่ให้เบสหรอกมันไส้มัน
แต่คงไม่มาแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยโอบาได้แล้วดิ
ให้มาแย่งแย่งสปอตไปก่อน
ไม่สุด
เบน ชีเวล ใครถือไปว่างวดนี้เบน เบนชีเวลบอลเค คิดจนได้
เบดีใจ
หลังจากวัน
บอลได้แล้วอ่ะ
พี่บอมแบบกัดฟันอะว่าต้องยินดีด้วยกับเบสอะพี่บอมสี่ทับสี่สิบเก้า การ์ด damage เยอะเยอะ
เสา สวยเปล่า
อุ้ย หนึ่งทับห้าวอร์ดคราวส์
โอ้ โห
โอ้ย
อย่างรอ
เป็นไง
ขอบคุณมากพี่โอ้
โอ้ย
โอ้โห
เก่งวะ
สวยจริงอ่ะ
เฮ้ย
สวยจริงสวยจริงสวยจริง สวยจริง
ไปโอบา
<laughs>
อ้าวตกลง บิ๊กไม่ได้บิ๊กไม่ได้ถือโอบาเหรอ
ผมเนี่ยถือพี่
อ๋อแล้วใครถือบอร์ดเขา
บิ๊กไงผม
ผมสละให้พี่
อ้าว
นี่ไง ชีฟเดเกอร์เป็นอย่างเงี้ยพี่
ใช่ สวยผ้าสวยจริงแล้วก็น่าจะ match match worn ไหม วอร์ดเพราเนี่ย
ภาพเลย
match worn
เก็บไว้บิ๊กไว้เนี่ยโอ้โห
หนึ่งพัน ยู เอส ดี
ย้ายย้ายทีมใหญ่ที่ดังเลยนี่
พี่เอิร์ธเขายกพี่ตีพี่เอิร์ธเขายกให้บิ๊กพี่เอิร์ธเขาไม่ได้ถือไม่ป่านนี้เขาหล่อไปแล้วครับ
บุ้งมา
ใบดอกไปโคตรหมั่นไส้เลยว่ะหมั่นไส้มากรำคาญมาก เบื่อมาก
เฮ้ยออนการ์ดอ้าออนการ์ด
ครับเจ็ดสิบเก้าโอบามายอง
อุ้ย กูและกับของพี่เลยนะ
เอาอีกแล้ว พี่เขาก็
แล้ว
ทิ้งหมดทิ้งหมดเลยทิ้งหมดเลยเนี่ย
จะได้แล้ว นี่อยู่หมู
รำคาญ ยึดอะใบเนี้ยมันขาดอยู่พอดีด้วย
พี่มีท็อปสิบไปแล้ว
แต่สนองไป
พี่ไม่มีทับสิบนั่นพี่บุนั่นพี่บุญทับสิบ
ไม่เอา โอ้ยแพงมาที่แพง
พี่ไม่มีทับสิบ
เฮ้ยก็ไปนั้นพี่ดิ
ไม่เอา
ใบเนี้ยกูยึด ขาดพอดีเลยในเซตเนี้ย
แต่นั้นท็อปสิบพี่บุญไงพี่บุญให้พี่ไปแล้ว
ให้กับผีอะ
โอ้โหสองล้านเลย
เฮ้ยเอาจริงนะ
โมชั่นเอง
ไม่นับเคส
เห็นป่ะบิ๊กบิ๊
ไม่นับ
แต่ว่านอนนอนไม่หลับนอนไม่หลับปะเนี่ย
กกับตั้งแต่ รอบแรกก็เลิกเกมนี้ที่เราเว้ยขอไว้ก่อนพี่โอบามัน
ไม่ไม่นับไม่นับเคสฮิตนะเว้ยพี่ โซฟานะครับวิลเลียมโอบา triple ห้าคือ
มาหมด
ความใจร้ายของเคสแม่งคือแบบเมื่อกี้คือโดรอดคนเดียวพี่นึกออกว่าการ์ดที่เหลือแม่งอย่างแย่
อันนี้แบบว่า
อันนี้คืออย่างน้อย
ตาย
หลายคนมันยังได้การ์ดอะแค่คนถือเคสที่สวย
ยังเหลืออีกกล่องด้วย
เดี๋ยวบาร์ด้วยโกบาร์ไหม
ไปโกบากินรู้ไป
โอ้ยเป็นเบอร์สิบสี่หล่อเลย เบอร์สิบสี่เนี่ยเรา
ได้ออนการ์ดก็มีแล้ว
คิดอ่อนการแล้วไม่จะบ่นอีกอะ
ทำไมเหรอ
เบอร์สิบสี่พี่
มันจะเอารุ่น jersey number พี่
ได้อย่างนี้เหรอ
อ่าจะเอาอย่างนั้นน่ะ
เบอร์สิบสี่ยังสวยเลยอ่ะ
ใครถือเลสเตอร์บูมทีครับ ช่วยบูมครับ
สวยจริงว่ะ
ขอบาโอบาเลย
เซฟเซฟ
ใส่เบา
โกหรือ silver โอบา
โอบาเป็น
พี่ถืออะไรบ้างนะ
โกเหรอ
โอบาเป็นโก
ถืออะไรบ้าง
อันนี้มันนี่มันเบาครับอันนี้น่าจะ silver
กินวุฒกับอ่าน้ำนี่
ชวบเทียโก้ น่าจะลิเวอร์พูลอาร์เตอร์ป่ะวะ
ใช่ครับ
สิบสี่ทับยี่สิบเก้า โชคดีไม่เสียดายครับเจ้าใบนี้มีแล้วเลย
มาเตอร์นะ
แล้ว
จบแล้วจริงๆแล้วมาเตอร์
คือ
แหมพี่พี่แบบนั้นก็พอแล้วพี่พี่จะแหมคนแถวนี้แม่งคิดกันคนละใบได้จะโวยวาย
แรกก่อนตายเลยนะ
เอ้ย
คาวิดลูเวนเอเวอร์ตันเอเวอร์ตัน
เงียบเลย
base สองใบแล้วเนี่ย base card สองใบแล้วนะเอเวอร์ตัน
นอนร้าน
ทับสามสิบ
เออ
แล้ว
ห้า
ทับห้าทั้งเราเขียนห้า
ถึงก่อยแล้ว
แต่สองเคสแล้วแมนยูเงียบจริงอ่ะไม่มีอะไรเลยมีแบรนดอนใบเดียวแล้วมั้ง กระโดเคสที่แล้ว
เฮ้ยช้ำใจช้ำใจมากเป็นตอนจอบไม่ทันที่เหลือยกให้คนอื่น
เออพี่เอิร์ธเคสนี้คือแบบอย่างเซ็งอ่ะอันนึงยกให้อันนึงไม่ทัน มา เออร์เนสโต with Crystal Palace ทับเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสองทับเจ็ดสิบห้า Crystal Palace
แล้วมันออกยากด้วยแหละจริง
ของเวของเวถือเลยนะ
มัน มันก็อย่างนี้แหละชีวิตมันใครมันจะฮิตทุกวัน
เจ็ดสองและเจ็ดสิบห้า
มันก็ต้องมีเสียใจดีใจปะปนกันไป
เออดีๆถ้าดีๆมาสักดีๆมาสักใบก็จะดีอ๋อมาแล้วหนึ่งใบอย่างน้อยโอเคกูมีลุ้น เจมี่วาร์ดี้เลสเตอร์เลสเตอร์อย่างนี้ไม่ ได้ triple ไปแล้วน่าจะพอป่าวะ จะได้ผ้าอีก เงี้ย ใจร้ายจริงๆเลย ไม่แบ่งคนอื่นเลย
ขออย่างเดียวนะ จะเป็นโฟเดนเนี่ยขอคริสโจนที่หยิบนะ เอาแบบ jersey number เลยแบบ
ถ้าไม่ใช่เคอร์ติสโจนขอเป็น เฮนเดอร์สันให้ธนาคารบัวคอยแล้วกัน
เฮ้ย
นะได้ไหม
ก็ได้ครับ บูกโยซาก้าก็ได้ให้ท้าสอนแบบ
เออ
คนที่ไม่ค่อยหวั่นไส้เท่าไหร่เลยเนี่ย
โจรมาลูก โจรมาเรียกตำรวจเร็ว เฮ้ยกล้อง ตื่นเต้น
มีลางว่ะ
พี่อย่าพูดอย่างนี้เลยพี่กำลังพูดว่าโฟเดนใช่ไหม
แต่ลางโฟเดนต้องมาไงไอเรียวมันแบบสุดยอดคนอยู่แล้ว
บลูบลู
Indelible Ink เหมือนเคอร์ติสโจนไม่มีเลยป่ะ
บลูว่ะ
อีกาเซีย
โอ้โห
อืมแมนซิตี้
ตายหมู่
ไม่
กาเซียเหมือนอยู่ใน combo ทุกอย่างเลยจำไม่ได้
แมนซิตี้คอมโบ
เดอะบรอยน์ป่ะเหมือนอยู่กับเดอะบรอยน์ป่ะวะหรือเปล่าวะ
สเตอร์ลิงดูว่าอยู่สเตอร์ลิง
อ๋องั้นไม่ใช่ ไม่ใช่กาเซียไม่น่าใช่อาร์เตอร์นะจริงเหมือนกาเซียแยกไว้ นี่ไงเควินเดอะบรอยน์อีกกาเซียโฟเดนอยู่เซอร์ลิงจริงด้วยเดอะบรอยน์อยู่กับกาเซีย สุภาษาได้โอ้โหสุภาษาวันนี้ฮิตฮิตตลอดเลยเนี่ยทำเล่น
อาร์ซีอาร์ซี
แต่ตามไปถือว่า
เบสไง
บิลลี่ชาร์ป on card เชฟฟิลด์นี่สุดท้ายเลยป่ะกฤษณพงศ์
เป็นคนกลาง อันนี้นะ
ทับเก้าสิบเก้าบิลลี่ชาร์ป
ไอ้กล่องสองเนี่ยไม่ค่อยดี
ไม่ดีตั้งใจตั้งใจเขียนมากเลย
ตอนนี้ Crazy Break นี่โทรมาหลายรอบมันคุยเรื่องอะไรวะเนี่ย If you free please text me back
วันนี้ซื้อต่อ
Crazy Break กันนะครับ
ซื้อต่อพี่ซื้อต่อเปล่า
ชัวร์เลย ซื้อต่อเคสชัวร์
มันยังไม่มันยังไม่ซื้อเลย นิกโพบอีกใบ <laughs> จริงๆ
มันชอบมีเบิ้ลนะ
ชอบมิเบิล
เออ
เจอเมลีไม่แต่กล่องบาร์อะไรเซ็นมันไม่ค่อย work แล้วคนเลย
อืมมามา
อืมอืมอืม อืมโอเค อันนี้ไม่ใช่วันของเรา
จริง ถือลิว สองเคสมีบาร์ลิเวอร์พูลมาอยู่ใบเดียวอย่างเงี้ยวะทำไมลิเวอร์พูลแม่งไม่มาเลยวะ ทำไม
ได้
ทำไมทำไมชีวิตเป็นอย่างเงี้ย
แกะแกะได้
อ๋อไม่เหมือนอีเมล
แล้วก็
ไม่แกะก็ได้นี่
เอียนไรท์คริสตัลพาเลส
โอ้โหคิดว่าลอก
สี่สิบเอ็ดทับเก้าสิบเก้า
หมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วครับ
โอ้โห ยังดีผมได้สองใบเลยเอ้ยสองฮิตสองฮิตโอ้โหวันนี้หล่อจริงเลยอะ
อืม
โอ้โห
เนโต้โอบามิยอง
ไม่น่าถือลิเวอร์พูลเองเลยอะ ชีวิตมันเศร้า ลิเวอร์พูลแม่งไม่มาเลยอะ
ไม่เป็นไรพี่ผมสร้างเพื่อน
จริงพี่
พูดถึงในไลฟ์หลายรอบมาเลยสุดท้าย
ชีวิตมันเศร้าจริง
ไรเมียของดีจะต้องมีดีนะฮะ
บา ลาคาเซตกับเดลี่อาลีครับเบสมิตรวิชยี่สิบห้าฟูลแฮม
ถ้าไลฟ์ไลฟ์ที่จะ
สามสิบห้ามีเซาท์แฮมป์ตันกับคาร์เวนลูนเอเวอร์ตันเจ็ดสิบห้าลูคัสดิง
แรก
เลียมคูเปอร์แล้วก็เจมส์แมคคาร์เทอร์
เดี๋ยวเขาไปคิดกัน
พี่ตีบอกไม่ได้การ์ดเลยครับ
มาด้วยสวย ทีมชาติ
เทียโก้
ไม่รู้อ่ะทีมชาติไหนเกมบอก
บาร์ปวดพาสไม่อังกฤษดิ
ติดทีมตัวจริงเลยติดปะ
ติดทีมชาติ
มันอยู่จำไม่ได้สุดท้ายมันเมคยี่หกว่ามันอยู่ในสายสามแรกอะ
จำไม่ได้อ่ะ แต่มันปีนี้มันคนติดนะปีนี้เล่นดีมากเลยนะเกมบอกเขาอ่ะ
เออแต่มันเป็นรอยแบบเดินเส้นดีข้างหลัง
ไม่เป็นไรหรอกโอ้โห
อิมเพคมีรอยอยู่แล้ว
ทีมเพกไม่มีรอย
นิดเดียวเอง
เยอะนะเออไหนเนี่ย แต่มันหลังข้างหลังครับ
อ๋อ
ผ้าครับ วาร์ดี้เก้าสิบเก้าสมิธโรเก้าสิบเก้าลาเมล่าเก้าสิบเก้าแล้วก็ ชาลีเทเลอร์สี่สิบเก้าครับ
นี่ครับสรุปก่อน
เคสหน้ามาเมื่อไหร่ต้องไปสั่งใหม่อีกแม่งไม่คิดว่ามันจะเต็มสองอันวันนี้เอาจริง
เต็มอยู่แล้วพี่
มีนิกโพป สองใบครับเก้าสิบเก้าทั้งคู่ใบหนึ่ง damage
อะไรนะ
ที่มุม นิกโพปสองใบ
ไปต้องวิลเลียมมันยูนมันนี่ก่อนแล้ว
เรียกมันอยู่ดิ
มีอิริกกาเซีย
คนหายเยอะกว่า
Indelible Ink ครับ
มันอยู่น่าจะ
มันนานเท่าไหร่ ห้าเหมือนกันมั้ย
ยี่ ยี่สิบเท่าไหร่
ไม่ติดเห็นไหมเขาบอกแล้ว หัวพลัสไม่ได้ติด final ยี่สิบหก
มันโดนไปแล้ว
อ่า บิลลี่ชาร์ป on card Indelible Ink ทับเก้าสิบเก้าเอียนไรท์ทับเก้าสิบเก้าเอียนไรท์คริสตัลพาเลสนะครับ Illustrious Auto มี พี่เบน ชิเวลทับสี่สิบเก้าครับ
วันนี้ถือว่าไม่เจ็บ
มีเบโดเนโตของเติ้ลน่ารำคาญจริงเลยคุณอยู่เลยเนี่ยเก้าสิบเก้า
ไม่เจ็บวันนี้
เคซิเป็นแฮร์รี่เคน เน็ตได้ไปนะฮะแฮร์รี่เคน เอิญเอิญอันนี้หลังนะโอบาไม่อยู่ในแม็กแม็ก ทับเจ็ดสิบเก้า Victory Signatures มาจากปีรุ่นปีที่แล้วเนี่ย โอบาของเติ้ล แล้วก็สามใบสวยๆอยู่ในแม็กให้หมดแล้วเรียบร้อย Triple เลสเตอร์ห้าทับห้าของบูม กวนหลงจูอ่ะหนึ่งทับห้า ภาคีหลงจูครับ
นี่ไง
วอร์ดพราวส์หนึ่งทับห้า แล้วก็ เบสเบสบูรูสิบห้าทับสามสิบสาม
เขียน
โคตรเจ็บปวด
ถึงหนึ่ง
Jersey number เบสเบสบูรู
นะ
That was break เก้าขอรับ
เจอที่ นี่